สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมอาจารย์ชัยชีวิตสุขได้ง่ายๆ สบายสบาย ทุกท่านครับ มีใครที่ใช้โทรศัพท์และแบตหมด ไม่ชาร์จบ้าง มีใคร โทรศัพท์แบตหมดแล้ว นำ อะแดปเตอร์หรือว่า สายชาร์จที่ผิดๆมาเสียบบ้าง หรือว่า พอโทรศัพท์แบตหมดแล้ว กลับนำสายชาร์จนั้น ไปเสียบกับ รู รูอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ปลั๊กไฟ ก็เหมือนกับชีวิตคนเราทุกวันนี้ เรา ต้องใช้พลังงานในการดำเนินชีวิต ถ้าขาดพลังแล้วเราจะ ดำเนินชีวิตอย่างยากลำบากและมีแต่ความทุกข์เข้าสู่ชีวิต หลายคนจึงมีอาการหมดพลัง แต่กลับไป ชาร์จพลังผิดที่ อาจจะไป ขอความช่วยเหลือจากเพื่อน หรือว่า ไประบาย ไปบ่น หรือว่าไปดูข่าวลบๆหรือว่า ไปพึ่งพา พลังงานที่ไม่ใช่จากข้างนอก ทำให้ ตัวเราไม่มีพลัง เหมือนกับโทรศัพท์ ที่เรา ไปชาร์จผิดที่ วันนี้ครับ ถ้าอยากจะมีพลัง เราต้องเริ่มจากการ ขอบคุณ ตอนเช้าต้องขอบคุณก่อน ต้องเชื่อมต่อกับพลังที่แท้จริงก็เปรียบเสมือนพลังงาน ที่ยิ่งใหญ่ ตัวเรา ก็เปรียบเสมือนโทรศัพท์ เราต้องเชื่อมต่อกับพลังงานแม่ พลังงานแม่นั่นก็คือพลังงานของจักรวาลหรือพลังงานของพระเจ้า หรือบางคนก็เรียกว่าพลังงานของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่จะเชื่อมต่อได้เราจำเป็นจะต้องมีคลื่น ที่เหมาะสมก็คือคลื่นแห่งความสุขคลื่นแห่งความรักคลื่นแห่งความเมตตา แล้วเรามีการสำนึกรู้คุณ และ หายใจลึกๆ แล้วยาวๆ หรือการนั่งสมาธินั่นเอง การนั่งสมาธิคือการทำเองได้ที่บ้านไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาใคร ถ้าเราไปพึ่งพาใครก็จะเหมือนว่าเราไม่ เราไปยืมสายชาร์จแบตคนอื่นอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นครับ อยากจะมีพลังเริ่มจากตัวท่านเอง อภัยตัวเองขอบคุณ อารมณ์ดี มีความสุขเชื่อมต่อกับพลังงานแม่ ให้ได้ นั่งสมาธิ คิดแง่บวก ขอบคุณ นี่แหละคือกุญแจทำให้ชีวิตเรามีพลังในแต่ละวัน หลีกเลี่ยงพลังงานลบๆทุกชนิด เพราะว่าชีวิตเราจำเป็นต้องมีพลังในทุกๆวัน ขอให้ท่านมีพลังและรักษาพลังให้อยู่ได้ทั้งวัน สวัสดีครับ